พรุ่งนี้
เปิดโลกกว้างกับมาร์กี้นะคะทุกคน
เออ พรุ่งนี้ดูเลยแบบ ก็คือมันมีสองคนที่เหี้ยไงทุกคนนั่ง คุยกันทุกเรื่องอ่ะ เรื่องขนาดเรื่องเรื่องที่มันไปส่งคนที่คุยก็ยังคุยเลย
ใช่ คุยกันทุกเรื่องจริงๆ
เรื่อง อืม
แต่
เรื่องลึกลับ
คดีลับอะไรคือเราคุยกันทุกเรื่องจริงๆแบบ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
ใช่
จริงๆนะเราเราก็เพิ่งรู้จักกันนะเราก็เพิ่งเจอกันอะไรแบบเนี้ยแต่แบบไม่รู้ทำไมว่าเออเราถึงไว้ใจกันมันไม่รู้ว่าเออมีอะไรทำให้เราต้องไว้ใจกันขนาดนี้แต่เราไว้ใจกันจริงๆนะเราไว้ใจแบบไว้ใจมากๆแบบคุยกันทุกเรื่องเลยเรื่องเหี้ยๆเรื่องอะไรเนี่ยคุยกันทุกเรื่องได้หมด
อืม เฮ้ย
เป็นกำลังใจทุกคนอย่าร้องนะทุกคนไม่ต้องร้องแล้วพี่ไม่ได้เป็นอะไร
แล้วมัน พี่ซินกลับมา มันนะทุกคนมันเป็นเรื่องนั่นแหละ นะครับ มันจำเป็นอ่ะเนาะ
ว่าแหละเปิดกล้องมาแล้วต้องร้องไห้แน่นอนถ้ามึงร้องกูร้องแน่นอนโอเคร้องโอเคร้องร้องร้อง
จำเป็นที่เรา
ก็คือร้อง
ใน TikTok จะมีไหมเนี่ยใน TikTok เนี่ย
ห้ามมีนี่ไม่เคยไม่เคยอ่อนแอให้ใครเห็นเลยนะไม่เคยร้องไห้ให้ใครเห็นเลยนะบ้าบอมากมา ไม่เป็นอะไรที่เซนซิทีฟจริงๆทุกคน
เนี่ยมัน เริ่มแหลกแล้ว น้องไปแล้วค่ะพี่ซีนออกจากค่ายไหมคะ เราคุยกันเรื่องพี่ซีนออกจากค่าย
เออดูแลตัวเองด้วยนะ
ดูแลแล้วไม่ดูแลได้ไง
เออ
อยู่ถึงตรงนี้แล้วทำไม่ได้
โอเคดีแล้วแหละ
ทำไงวะ ล่าสุด TikTok มันจะมีไหมเนี่ยกลัวที่มีกลัวที่สุดคือใน TikTok
อย่าอย่าเที่ยวหาอัดไปนะทุกคน
มาก ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกมันเป็นขี้เหร่ไงเราร้องไห้ <laughs> ขี้เหร่ไง แล้วแบบฟิลเตอร์ด้วยนี่
อีมา อีมาก็บอกว่า
ก็ต้อง
คนคนที่อะไรร้องไห้คนที่เหลมันเคยว่าพี่ด้วยทุกคน อีมาเนี่ย เอ้ยไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณนะ
เดินเหมือนเดิมแหละกรุง
เออ
เทพ จะไปอยู่เดือนหน้าก็จะไปกรุงเทพอยู่มั้ง
เออถ้าไงก็บอก ขอบคุณนะพี่ตัง ขอบคุณพี่ไอกับพี่ตังเลยนะครับ
คุณอัดไว้แต่ไม่เอาลงพี่ซีนจะกลับค่ายไหมคะตอบสิ
อะไรนะตอนนี้ยังเลยนะคะทุกคน อังเปายังถ่ายหนังไม่เสร็จเหรอ
สุดๆอังเปายังไม่กลับมาเลยวันนี้วันเกิดอังเปาด้วย
เออใช่
จะข้ามวันแล้วมั้ง
ใช่ โอเคเลิกร้องไม่ต้องร้องเลยนะรอบหน้าถ้าร้องอีกนะไม่ต้องคอมาเลย
ไม่ร้องร้องทำไมไม่ร้องหรอก
เออ ก็ดี
ไร้สาระ
ก็ดี เยี่ยมดีเลิศห้ามร้องไห้ โอเคไหม ให้ร้องไห้ให้ร้องไห้กับเรื่องเรื่องความรักก็แย่พออยู่แล้วไม่ต้องร้องไห้เรื่องกูแหละโอเคเปล่า
ไม่ได้อยากร้องซะหน่อยพี่ซีนกลับมา
ไอ้ยา จริงเหรอ เออไว้เจอกันนะมึง
ไปเจอกันลงยังไงวะพี่ซีนเอาออก
อะไรนะ
เอาออกยังไงอ่ะเอาออก พี เค ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ออกยังไงแต่ว่าพี่จะจบไลฟ์แล้วเหมือนกัน โอเคไว้เจอกันรอบหน้าอีกนะ โอเค ไม่ต้องร้องแล้วบ๊ายบาย อีดอกไว้เจอกัน
จะลงเหรอ จะลงก็เหรอ
ใช่จะลงแล้วอ่ะชั่วโมงกว่าแล้ว
เอองั้น กดลงเลยกดลงเลยพอดีมักขึ้นไลฟ์พอดี
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย